ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำวิธีเอ่อเสกเรือนะครับ แบบนี้นะแบบเหมือนเป็น NPC เสกเรือนะโอเคเราจะมาเริ่มเลยนะครับ อย่างเออคลิปนี้มีเครดิตนะครับผมของช่อง Game and Script ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ เอ่อ MODEL นี้ผมไม่ได้เอาเขามาเอาเขาหมดนะครับผมเอา มีเรือแล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็แต่งแต่งเองนะที่เหลือสคริปต์เขาสคริปต์หรือว่าพวกอะไรเขาเขียนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองมาดูไปนึง อย่างแรกนะครับ ทุกคนไปโหลด MODEL ได้เลยครับ Boat and อ่า Boat เครดิตอันนี้นะครับผม Game and Script นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยโอเคผม bye เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว buy boat นะครับผมให้ทุกคนพอทุกคน insert มาปุ๊บทุกคนจะได้อย่างนี้ ให้เลือก buy boat นะครับ แล้วก็ลากไปไว้ใน starter จี ยู ไอ อันแรกนะ แล้วก็ free boat ก็ free boat ครับไม่ลากไป replicate storage นะครับ อันนี้ก็คือเรือที่เราอยากให้มัน spawn ผมส่วนที่ spawn นะครับก็ลากเอาไว้ไปไว้ได้เลย แต่ว่าเรือจะขับได้หรือไม่ได้แล้วแต่เรือเลยครับผม ไม่แล้วแต่แบบว่าเรือที่เราใช้อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองผมลอง test ดู บางบางเรือมันก็ใช้ได้นะบางเรือมันก็ใช้ไม่ได้ เช่นเรือเนี่ยครับเอิม เรือที่ผมใช้มันอาจจะเบอร์ไปนะ เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ผมเอ้ยมันอาจจะใช้ไม่ได้นะแต่มัน spawn มัน spawn ได้แต่ใช้ไม่ได้ โอ้เศร้า ไปนะชึบ ได้เถอะโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็นี่คือหลักๆของคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ มาขับเรือเล่น เพราะว่าใครอยากแต่งตัว NPC หรือว่าปรับอะไรครับ ก็ปรับได้เลยนะตรงนี้ คลิก detector อันนี้ปรับสีไม่ได้นะเพราะมัน union ไปแล้วเศร้า เอ้ย ปรับได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอืม ผมจะทำเป็น ต้องหาอะไรทำให้มันนานขึ้นหน่อยเออแต่คลิปมันจะแป๊บเดียวเกินนะครับ อ่า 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 นี่ได้แล้ว ตามนะผมจะทำนะครับ ส่วนใหญ่เขาอยากได้สีอะไรก็ปรับเองได้นะ ให้เราปรับสีตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ union เลยครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีขาว สีขาวและ แล้วก็ปรับเป็นนีออน ฟิงโอ้ ว้าว นายเองก็แสบตามกันนะเนี่ย ผมก็จะ control D ครับผม แล้วก็ย่อให้มันขนาดเล็กลงปึ๊บ ปึ๊บ เป็นเปลี่ยนสีดำเนี่ย ชึบ ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมจะทำอันนี้เป็น ผมจะทำเป็นอ่า negative part เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ปะ ใช่ โอ้ใช่ แล้วก็เลือกนี้ แล้วก็ union ครับ นี่มันก็จะเหลือแต่อันนี้นะ แล้วก็เราก็ลากไปไฟนี้จุ๊บ ชึบ ทำไมเอ็มทำไมเท้า NPC ผมมันดูไม่ติดพื้นวะอ๋อใช่จริงด้วยมันไม่ติดพื้น ถูกแล้วครับ มันไม่ติดพื้น ส่วนเรือนี่ใครจะ union หรือ union ก็แล้วแต่เรือครับผมที่เราเลือกนะ ไปนะแล้วก็ union นี้ก็เอาไว้ใน นี่เอามาไม่ไม่ได้เอาไว้ในนี้ว่ะ หรือจะเอาไว้ก็ได้ครับเอาเอาเอาไว้ด้วยกัน ก็คืออันนี้มันก็คือจะแบบพอไว้ปุ๊บก็จะไปไหนด้วยกันได้เงี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับมันก็จะไปไปไปปุ๊บเพราะมันคือ MODEL ด้วยกันครับแต่ผมจะลองเอิ่มรู้สึกมันเอียงปะใช่ผมมันเอียงนี่ประมาณนี้ได้เทแล้วสุดยอด แล้วผมจะลองดูนะครับว่ามันมีเรือไหนที่มันพอจะขับได้บ้าง อืม test อันนี้ด้วยกัน อันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเป็น MODEL เรือฟรีหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอิ่มกดเลยเฮ้ย ลองดูว่าได้หรือเปล่า โอ้ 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 ขึ้นไป ใครอยากทำน้ำอย่างนี้นะครับ คลิปเก่าก็มีเคยเคยมีสอนไว้นะครับผม เนี่ย อืม ก็บอกเขาน้ำเขาก็กว้างกว่าแล้วเนี่ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ โอเคผม bye สวัสดีทุกคนครับ อย่าลืมไปโหลดลิงก์ด้วย bye.